สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ Foodie
จี
Foodie3friend
วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ย่านบรรทัดทองค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปตะลุยกินร้านอาหารในตำนานหรือเรียกได้ว่าร้านเก่าแก่ประจำบรรทัดทองกันค่ะและที่สำคัญนะคะ ราคาเป็นมิตรด้วยนะคะ ทุกคน
อุ้ย
ก่อนอื่นเลยทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมถนนบรรทัดทองเนี่ยถึงชื่อบรรทัดทอง
ไม่รู้เลยค่ะพี่นารู้ไหม
อืม ไม่รู้เลย
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะรู้ไหมคะ ถ้าใครรู้เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันนะ แต่ถ้าใครไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
บาย
ในสมัยรัชกาลที่ 5 ประมาณปีพุทธศักราช 2430 มีกระแสนิยมเครื่องลายครามจีน มีการจัดการประกวดขึ้นแบบไทยๆ และมีพระราชบัญญัติการตัดสินเกิดขึ้น นอกจากนี้เมื่อในปีพุทธศักราช 2441 แพทย์ประจำพระองค์ได้กราบบังคมทูลรัชกาลที่ 5 ว่าในพระบรมมหาราชวังที่ประทับนั้น มีพระตำหนักที่แออัดปิดทางลม เป็นเหตุทำให้พระเจ้าอยู่หัวทั้งบรมวงศานุวงศ์ประชวรอยู่เป็นประจำ จึงควรเสด็จประพาสไปประทับในที่โล่งแจ้งบ้าง จึงโปรดเกล้าให้ซื้อที่ชายทุ่งระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมไปจดคลองสามเสน แล้วสร้างพลับพลาที่ประทับชั่วคราวขึ้น รับสั่งว่าที่นี่เย็นสบายดี และพระราชทานนามว่าสวนดุสิต ซึ่งเป็นพระราชวังสวนดุสิตในปัจจุบัน ในขณะที่มีการสร้างพระราชวังดุสิตนี้ กระแสเครื่องลายครามจีนก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าพุทธเจ้าหลวง จึงโปรดเกล้าพระราชทานนามของถนนรอบพระราชวังดุสิตเป็นชื่อของชุดลายครามจีนทั้งหมด ถนนบรรทัดทองคือหนึ่งในนั้น ชื่อตั้งต้นของถนนบรรทัดทอง คือ ถนนประทัดทอง มาจากชื่อเครื่องลายครามที่มีภาพต้นประทัดทอง ซึ่งภายหลังเรียกเพี้ยนเป็นบรรทัดทอง เป็นเส้นทางแยกจากถนนจรัสเมือง แขวงรองเมือง เขตปทุมวัน ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จนถึงถนนเตชะวณิช
ตอนนี้ทุกคนก็ได้รับสาระกันแบบแน่นๆจุกๆไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าท้องของพวกเราอ่ะ ก็ยังว่างอยู่เลย
จริงด้วยค่ะพี่อันดาเริ่มหิวแล้วค่ะเนี่ย แต่ว่าพี่อันดาจะพาไปร้านอะไรคะ
ร้านแรกที่จะพาไปนะคะ ก็คือร้านลงเลงลูกชิ้นปลาค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปกันเลย go go go
เอออันดาร้านลงเล้งเนี่ยใช่ร้านที่ชื่อนายใบอะไรนั้นปะ
ใช่
อ๋อที่เมื่อก่อนมันอยู่ตลาดสวนหลวงปะ
ใช่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยย้ายมาอยู่ตรงบรรทัดทองแล้ว
อืม
แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นร้านลงเล้งลูกชิ้นปลาเนี่ยแหละ
อืม
ซึ่งร้านเนี้ยนะของเด็ดของดีเลยก็คือลูกชิ้นปลาเพราะว่ามันเป็นเนื้อปลาล้วนๆไม่มีแป้งผสม
อืมน่าสนใจ
ใช่
แต่จริงๆทุกวันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยเนี่ยเยอะเหมือนกันเนาะคนเราเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเยอะเหมือนกันนะ
แล้วรู้ป่าวว่าทำไมมันถึงนิยม
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าสมัยของจอมพลปพิบูลสงครามอ่ะ
อืม
มันอยู่ในช่วงที่แบบสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะตอนนั้นอ่ะระบบเศรษฐกิจอ่ะมันก็ไม่ค่อยดีไง
ก็จริง
อืมเขาก็เลยมีนโยบายรัฐนิยมออกมาเชิญชวนให้คนกินก๋วยเตี๋ยวมันก็เลยเป็นที่นิยมกันมายันปัจจุบันเนี่ยแหละ
กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แปลว่าต้องอยู่คนเดียว
อาหารจานหลักไปแล้ว เราไปกันต่อที่ขนมกินเล่นกันดีกว่า ร้านกุยช่ายอาแปะเจ้าเก่า ตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนบรรทัดทอง จุฬาซอย 6 เมื่อมาถึงร้านจะเจอกับร้านรถเข็นเล็กๆ เจ้าของร้านเล่าว่า ตอนเด็กๆ เตี่ยจะเข็นรถไปเรื่อยๆ เริ่มต้นขายครั้งแรกสูตรเดียวคือแบบกลม สูตรใส่ไข่ได้มาจากที่บ้านมีพี่น้องเยอะ เตี่ยจะทำให้ลูกกิน ขายเหลือกลับมาแล้วหั่นๆ รวมใส่ไข่ใส่ถั่วงอก ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นร้านของอาแปะ เป็นที่มาของชื่อร้านกุยช่ายอาแปะเจ้าเก่า
รู้ไหมนี่คืออะไร รู้ไหม
อุ้ยไม่รู้เลย
มันคือกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายอาแปะ
รอเล่น
อยู่ที่จุฬา ซอย6เรามาลองชิมกันดีกว่า น่ากินมากเลย
น่ากินสุด
ไม่เหมือนใครด้วยนะ
ๆจริงตั้งใจมาลองเลย
มีไข่ เป็นแบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋า อันนี้ก็อะไร รวมไส้
ธรรมดาแบบรวม
อร่อยปะ
อร่อยมาก
ลองชิมแบ่งกันแลกกัน อืม
ได้หรอ
มันกรอบเกินไง
ใช่โคตรกรอบเลย ว้าว
อร่อยไหม
กรอบมากอร่อย ถูกใจอ่ะ
กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ เราไปต่อของหวานย่านบรรทัดทอง เชงซิมอี๊
จริงๆไอรู้ไหมว่าทำไมร้านเนี่ยถึงชื่อว่าเซ็งซิมอี ไม่รู้อ่ะ ก็ร้านนี้นะเมื่อก่อนเขาไม่ได้ขายน้ำแข็งใสของหวานเยอะขนาดนี้นะแต่ขายเป็นบัวลอยแล้วคำว่าอีอ่ะก็มาจากคำว่าขนมที่เป็นลูกกลมๆนั่นก็คือบัวลอยนั่นแหละและส่วนมากในวัฒนธรรมจีนอ่ะเขาก็เอาไปใช้ในงานมงคล คนขายอ่ะก็เลยเอาคำว่าอีมารวมกับคำว่าเซ็งซิมที่แปลว่าสบายใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือเมนูจ้ำบะ แต่ก็ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าจ้ำบะคืออะไรหมายถึงไอ้ที่เต้นเปลื้องผ้าในสมัยก่อนหรือเปล่า แต่จริงๆมันไม่ใช่เลย มันมาจากภาษาจีนอีกแล้ว มาจากคำภาษาจีนคำว่าแต้จิ๋ว คือมันมาจากคำว่าจำบะ ซึ่งจำบะ มันก็อาจจะไปพ้องเสียงของไทยไง แล้วยิ่งมันมีสีสันสดใสอ่ะ คนก็เลยเรียกว่าจำบะจนถึงทุกวันนี้นี่แหละ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนอิ่มกันมากเลยใช่ไหม
อิ่มมากเลยค่ะ
สุดๆเลย
วันนี้นะคะ เราไปด้วยกันมา
สามที่
ใช่ แล้วคุณผู้ชมนะคะ ถ้าชอบร้านไหนเป็นพิเศษเนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะ แล้วพวกเราล่ะมีใครชอบร้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เมนูไหน กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
ใช่กุ้ยช่ายโดยเฉพาะกุ้ยช่ายรวมไส้อร่อยมากถูกใจที่สุด
ใส่ไข่ก็อร่อย
อันนี้จริงค่ะ ขอรับประกันอีกหนึ่งเสียงเนาะ แล้วก็ EP หน้าเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยอยากให้เราไปตะลุยกินที่ไหนนะคะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วน EP นี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ชอบกดไลค์
ให้กดแชร์
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบา
ๆบ๊ายบาย
ย